ระดับน้ำในแม่น้ำโขงที่ไหลผ่านจังหวัดบึงกาฬสูงขึ้นอย่างรวดเร็วหลังจากที่มีฝนตกหนักในพื้นที่นะคะประกอบกับมีมวลน้ำจากจังหวัดเลยหนองคายไหลลงมาสมทบกับมวลน้ำจากแม่น้ำสาขาฝั่งประเทศลาวขณะที่จีนแล้วก็ลาวก็มีการปล่อยน้ำจากเขื่อนค่ะทำให้ช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้ระดับน้ำน้ำโขงเนี่ยค่ะสูงขึ้นแตะระดับ สิบ เมตรซึ่งสูงที่สุดในรอบปีแล้วก็ยังมีเศษไม้เศษขยะเศษวัชพืชจำนวนมากไหลมากับกระแสน้ำด้วยนะคะส่งผลกระทบต่อเนื่องไปยังผู้ประกอบการเรือขนส่งผู้โดยสารระหว่างเมืองบึงกาฬเมืองปากซันประเทศลาวที่รับส่งชาวไทยและก็ชาวลาวต้องปรับระดับการยึดโยงเรือกับสมอบกให้อยู่ในระดับพอดีอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ต้องคอยหลบหลีกเศษขอนไม้เพื่อไม่ให้ชนกับเรือโดยสารแล้วก็ใบพัดของเรือเนี่ยค่ะขอนไม้นี่คือลอยมาตามน้ำค่อนข้างที่จะมากเลยนะคะรวมไปถึงแพขนานยนต์ขนาดใหญ่ที่ขนส่งสินค้าระหว่างประเทศคนขับเรือเนี่ยค่ะคุณผู้ชมต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างมากเพื่อป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะส่วนทางด้านนายพงเทพจันทรชิตประมงจังหวัดบึงกาฬก็สั่งการให้ประมงอำเภอเมืองบึงกาฬลงพื้นที่กำชับผู้ประกอบกิจการกระชังปลาที่เลี้ยงในแม่น้ำโขงต้องดูแลความมั่นคงแข็งแรงแล้วก็ต้องปรับให้มีความเหมาะสมกับระดับน้ำที่สูงขึ้นรวมทั้งต้องคอยผลักเศษไม้แล้วก็ท่อนไม้ที่ลอยมากับน้ำไม่ให้ชนกับกระชังปลาป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายนะคะรวมทั้งแพเรือต่างๆต้องอยู่ในสภาพที่มั่นคงด้วยค่ะ